สบายดีสวัสดีเพื่อนๆมาเบิ่งตะกร้อต่อยเนาะ
มาพี่ชัยมา คู่เรา ผมจะไปปีนังแล้ว
หัวนี่ก็หัวแป้งเนาะตะกร้อ เกมนี้น่าจะเตะพันร้อยเนาะ หัวแป้งอีก เก่งบ้านมะขามเปียกกับ
มันแพ้ไปแล้วกับแพ้ตะกร้อไม่งูหรอก
ล้อสปปอีกแล้วคู่นี้เนาะ
ตะกร้อประเทศไทย ขนาดเลี้ยวเปียยังเตะเป็นหมื่นยังแพ้ได้ตะกร้อสองพันแพ้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ตะกร้อน่ะ
แต้มตัวนี้น่าจะศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ ตั้งได้ป่ะ ต่อนะครับแต้มศูนย์ต่อศูนย์นะครับฝั่งนู้นเสิร์ฟมา อะไรพี่ ถ้าทำไม่หน่อยพี่ โอเคมาดูหลอสวปลูกนี้ปล่อยทำไมครับ โอ้โห ศูนย์ศูนย์นะครับ
ลงมา
เปิด ครับขอบคุณครับ
ตัวนี้ไม่ต้องหมุนมัน
อ่าครับ หลอทำไงโอ้โห
ตัวนี้ใส่
ขอบคุณครับครับ
เอาแค่
แต้มศูนย์ต่อศูนย์นะครับ คู่นี้ไม่ค่อยมันมากนะครับคู่นี้นะเตะพันหนึ่งนะครับ พันร้อยนะครับตีหัวไป ไอ้น้องมันทำไงล้นนี่แล้วครับแต่ก็โอ้โหยกยังไงไอ้หลอทำไงหลอทำไงโอ้โหตีหัว ตีหัวอะไรอย่างนี้ ทำไงเนี่ยเขาเรียกตีหัวอย่างนี้โอ้โห เก่งมะขามเปียกรับไม่ได้นะครับลูกนี้ครับ
ขนาดแม็กพระรามสามยังให้แก้เลยเวลาผมชนะมาและชนะเซตเดียวไม่เอาเลย
โอ้โห นี่ป๋าหยัดนะครับเมื่อกี้แพ้นะครับ บอกแกบอกขอแก้หน่อย
อ่า
แก้ไหมครับ
ไม่ต้องตีหัวเข้าบ้าน
เออ
เงินมีให้กินอีก
โอ้โห
ฮะ ใจเย็น เนี่ยเนี่ยบอกเออเงินยังเหลืออยู่
มาดูตะกร้อต่อนะครับ อ้าวเงินแกประหยัดบอกตังยังเหลือนะครับ
เออเงินยังเหลืออยู่กระจ้า เงินยังเหลือ
ขอแก้หน่อยประหยัดบอกให้แก้หรือเปล่า
เออขอแก้หน่อย ไม่เอาไม่เอาข้ามหัวแปร
โอ้โห อ่า
ไม่เอาผมกลับนะ
เออประหยัดบอกขอแก้หน่อยครับ
มาแก้ผมบอกว่า
หัวแปรใช่ไหมแผนนี้ครับ
อาจารย์ทิศหน้าห้ามลงเหลี่ยมผมนะเวลาผมให้แก้ห้ามโวยวายนะ
อ่า อ่าโอเคครับ ต่อหนึ่งนะครับอ่าดูเสิร์ฟต่อแล้วก็ เรามาดูตะกร้อต่อนะครับเมื่อกี้ขานอกนะครับขอแก้เหลี่ยมเมื่อกี้นะครับ โอ้ตีดีมากไอ้น้องคนนี้ อาทิตย์ที่แล้วยืนคู่กับพ่อนะครับน้องคนนั้นนะครับวันนี้ พี่คนนั้นยกให้นะเสิร์ฟมาลูกนี้เก่งทำไงล้อทำไงทำไงลูกนี้ล้อตีโอ้โหติดเกี่ยวอีกแล้วครับ อะไรอะลูกนี้ตีโอ้โหเก่ง ล้อทำไงครับล้อตีไปโอ้โหตีอะไรเนี่ยตีแก้แล้วก็ เรียบร้อยใครจะเกี่ยวล่ะครับตีอย่างนี้โอ้โห ขานอกบอกมาแล้วครับแต่ก็มาแล้วครับ เหมอเสิร์ฟนะครับฝั่งนู้น บอกเหมอเสิร์ฟฝั่งนู้นนะครับ เวทนี้แบบ เวท เวทท้ายตารางนะครับไม่ถือว่าดีมากนะครับ หลอเปิดทำไงเก่ง หลอตีโอ้โหติดเกี่ยวน้องอีกแล้วทำไง น้องมันแก้มาไอ้หลอทำไงครับเก่งยก หลอตีได้หรือเปล่าติดเกี่ยวหลังเท้าเสียนะครับตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ อันนี้ขานอกนะครับ หลอ แต้มศูนย์ต่อสองหลอเสิร์ฟไปครับ ทำไงน้องเปิด ล้นอีกครับ หลอได้แต้มหรือเปล่าตรงนี้ล้นอีกเก่งยกตะก้อล้นอีกแล้วครับน้องทำไงตีโอ้โหหลอ โอ้โหลูกนี้ โอ้ตีแรงมากเลยครับ ตีอย่างนี้ใครจะเกี่ยวล่ะครับแอดมินก็เกี่ยวไม่ได้นะครับลูกนี้ครับ
ข้ามหัวแปรนะ
แต้มสองต่อศูนย์เสิร์ฟมาตรงนี้ครับหลอเปิดเก่งยกหลอตีติดเกี่ยวแปรอ้าวโห ตีไม่ผ่านนะตีแบบนี้ครับ ตีแบบนี้คิดหนักแล้วครับ
พี่ลิงลมเนี่ยยกข้าวอยู่
ตีอย่างนี้คิดหนักแล้วครับ แต้มสามต่อศูนย์นะครับตัวนี้ครับ เสิร์ฟมาหาหลอเปิดไปไหนเก่งบอกยกแล้ว หลอแก้ไปโอ้โห ง่ายเกินนะก็ ดูตีโอ้โห ได้ขายยกไอ้มือยกดีนะครับฝั่งนู้นตีแบบมั่นใจมากเลยครับ แต้มสี่ต่อศูนย์นะครับตัวนี้เสิร์ฟมาหลอเปิดไปไหน เก่งยกหลอตีโอ้โหตีสวยมากลูกนี้ครับ โอ้โห ตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้เราจะ เกี่ยวยังไงครับแต้มศูนย์ต่อสี่หลอเสิร์ฟไปเสิร์ฟน้องเปิด หลอเปิดอีกแล้ว ได้แต้มหรือเปล่าลูกนี้ตีโอ้โหติดอีกแล้ว โอ้โหตีตะกร้อดี โอ้โห หลอน่าจะเหนื่อยนะครับแผลนี้ วันนี้น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับหลอ หลอบอกแผลนี้น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต้มสี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ ขานอกกลับบ้านมาแล้วครับหลอเล่นอย่างนี้เปิดไปไหนหรอ แล้วก็ล้นนะครับ ทำไงได้แต้มหรือเปล่าตีโอ้โห ได้แต้มอีกแล้วครับ แต้มตอนนี้หกต่อศูนย์นะครับ โอ้โห ลงไปฝั่งนี้เป็นต่อนะครับ พอจริงๆแล้ว เป็นรองเสิร์ฟมา หลอเปิดเก่งยกไปไหนหลอตีติดเกี่ยวอีกแล้ว ยังอยู่ครับยังอยู่อ้าว หลออะไรอ่ะ ทำไงหลอทำไงตีหัวโอ้โหตีดีมากลูกนี้ โอ้ถ้าตีอย่างนี้ได้มันก็ดีนะครับจะได้สูสีนะครับถ้าตีอย่างนี้ แต้มศูนย์ต่อห้าเมื่อกี้เอ่ยแต้มผิดนะครับ แก้แล้วแต่ก็แต่ก็ดี โอ้โห แต้มห้าต่อศูนย์นะครับเรามาดูตะกร้อเวทเล็กๆนะครับตะกร้อเดิมพันตะกร้อสาทรนะครับ ใครก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ แวะมาเยือนกันได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับก็จะมี เหลี่ยมรับแขกให้ได้นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ขอแบบ มีเวทให้เตะ ราคาซ้อมครับ สองพัน สามพัน ก็ว่ากันไปครับ ก็จะมีเทิดปากน้ำนะครับรออยู่ ก็พอให้รับแขกได้นะครับ เรามาดูตะกร้อต่อนะครับ เก่งยกหลอตีได้หรือเปล่าลูกนี้ตีหยอดโอ้โหบอกง่ายเกินไปน้อง น้องก็หยอดเหมือนกันฝั่งนี้หยอดดีกว่าหลอทำไงครับหลอแปรข้ามไป ยกโอ้โหแล้วก็ฝั่งนู้นมองแล้วน่าจะยกนิ่งกว่านะครับตะกร้อนะ โอ้โห น่าจะได้เกมศูนย์หรือเปล่าครับอาเปลี่ยนข้างก่อนนะครับครับ แต้มหกต่อศูนย์นะครับเสิร์ฟไปเก่งเปิด หลอตีได้หรือเปล่าลูกนี้ ล้น ลูกนี้ตีไปไหนหยอดอีกแล้วโอ้โห มันหยอดไม่ข้ามนะครับลูกนี้ ลูกนี้นะถ้าตีข้ามไปข้างหลังน่าจะได้แต้มนะครับลูกนี้ครับ แต้มศูนย์ต่อหกนะครับเก่งเสิร์ฟล้อบอกเสิร์ฟไม่ได้แต้มโอ้โหเสิร์ฟง่ายเกินไป โอ้โหยกสวยมากแล้วครับลูกนี้อาจจะล้นหลอได้แต้มหรือเปล่าติดเกี่ยวอีกแล้ว ทำไง แปรข้ามไป เก่งยกหลอตีลูกนี้จะได้แต้มหรือเปล่า โอ้โห ฝั่งนี้เหนียวเกินโอ้โห สุดยอดเลยครับลูกนี้ครับ ไปไปมามาหลอแม่งตีเป็นรองนะครับลูกนี้ ฝั่งนี้ยกดีกว่านะครับ น้องเก่งก็ ลงไปเหมือนเป็นต่อนะครับเอาจริงๆเป็นรองเขาอีกแล้วติดเกี่ยวอีกแล้วหรอ ทำไงได้แต้มหรือเปล่าโอ้โหตีลูกนี้ โอ้โห ตีแรงมากเลยนุ้ยขอโทษพี่เขาหน่อยครับ โอ้โหแต้มเจ็ดต่อศูนย์แล้วครับขาดเลยครับแผลนี้ ไปเก่งยกเปิดล้อตีติดเกียร์อีกแล้ว เอายังไงเอาอีกแล้วโอ้โห
อ่าตีหัวแม่แห้ง
ตีหัวไหม
ตีหัวไปไหนแบบแม็กสู้แม็กล่ามไม่ท่าเว้ย
เออดูพี่พี่ชัยนะครับ ใครเป็นเอชีพี่ชัยก็กด ติดตามพี่ชัยด้วยนะครับแกตรงไหนมีสนามเดิมพันแกไปตรงนั้นนะครับฝากถึงพี่น้องแบบสปปด้วยนะครับ เมียนมาด้วย
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับสปครับ
เออ
เอฟ ซี ครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับพี่ครับพี่ก็เป็นคนนิสัยดีนะครับเรารู้จักแกมาก็ สี่ห้าปีนะครับเพราะว่าผมอยู่สาทรมานี่ก็หลายปีอยู่แล้ว ผมอยู่สาทรมาเนี่ยก็ ถ้าตีได้ก็ประมาณสิบกว่าปีนะครับ ปีนี้ก็สามสิบ กว่าแล้วครับ มาเล่นตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้านะครับ เรามาดูตะกร้อตะกร้อนะครับแต้มศูนย์ต่อแปดนะครับเสิร์ฟ น้องยกตีหัวตีโอ้โหติดเกี่ยวน้องเก่ง ล้อทำไงล้อโอ้โหลูกนี้ ล้อคิดว่าล้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ล้นนะครับ โอ้ แต้มแปดต่อศูนย์เสิร์ฟไปหลอเปิด เก่งยก หลอทำไงล้นอีกแล้วครับแต่ก็โอ้โหเล่นอย่างนี้ โอ้โห ฝั่งนู้นไม่ได้สักแต้มเลยนะครับตัวนี้ แต้มตัวนี้น่าจะเก้าต่อศูนย์แล้วครับตัวนี้ ขาดเลยครับ โอ้โห ขี้เหร่มากเลยครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นน่าจะเป็นตะกร้อสนามสองนะครับ สนามสองก็อยู่อยู่ฝั่งนู้นนะครับตรงข้างหลังครับข้างหลังไอ้น้องเก่งล้นนี่แหละตะกร้อ ทำไงได้แต้มอีกหรือเปล่า ตีไปไหนลูกนี้โอ้โห คิดว่าน้องมันจะหยอดนะครับตีออก ศูนย์ต่อเก้าโอ้โหเสิร์ฟมาตรงนี้ติดเกี่ยวยกไป ตีโอ้โหได้แต้มนะครับ ขยับขึ้นมา หนึ่งต่อเก้าโอ้โห ฝั่งนู้นจะฮึดสู้หรือว่าจะจะถอดใจครับล้อเสิร์ฟมาอีกติดซ้ายแกโอ้โหฝั่งนี้ตะกร้อพื้นแม่เหนียวหนึบ ตีโอ้โห เก้าต่อหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไปล้อเปิดหัวน้องเก่งยก ล้อทำไงล้อตีโอ้โหลูกนี้ตีดีครับ แต้มหนึ่งต่อเก้าเปิด แล้วก็เสียครับตรงนี้โอ้โห สองเก้าแล้วครับ สองต่อเก้า หลอเสิร์ฟมาซ้ายโอ้โหซ้ายเหนียวมากฝั่งนี้ ยกอย่างนี้โอ้โหยกนี้ใครจะเกี่ยวล่ะครับยกดีขนาดนี้ ใครจะเกี่ยวล่ะครับ แต้มเก้าต่อสองนะครับ เสิร์ฟไปล้อ แล้วก็ออกนะครับลูกนี้ ดูครับสองต่อเก้าขาดเลยครับ ตีหยอดหลอเกี่ยวได้แต้มหรือเปล่าหรอ หลอตี แต่ก็ดีครับโอ้โหสามต่อเก้าแล้วครับหลอขยับขึ้นมาอีกแล้วนะครับหลอสปปนะครับ ฝากพี่น้องชาวบ้านไผ่หน่อยเด้อฝากกดตามไม่รอหน่อยเด้อพี่น้องชาวบ้านไผ่ บ้านไผ่บ้านนาเตย นาขอกนาคูคำเข่าดงดอกไม้ ดงมอน ฝากติดตาม ช่องบ่าวเบนหน่อยเด้อขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและคอยให้กำลังใจ เอาที่คอยเบิ่งคลิปเขาเนาะ อ่ามาดูตะกร้อต่อ